คลิปนี้ อี พี นี้นะครับคุณอามาจากเมืองกาญอยู่แถวไหนของเมืองกาญเนี่ย
อยู่ตัวเมืองเลยครับ
เมื่อวานมานอนแถวๆนี้หนึ่งคืนนะครับ วันนี้จัดไป full set นะครับจาก AC Power โช้คหน้าเป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า โช้คหลังเป็น Bypass สุดตารางของโช้คละ สปริงหลังเป็น Pedders ในความสูง standard signature ของเรา AC Power ครับกันโคลงหน้าหลังขาดไม่ได้เลย เบื้องต้นเราไปให้ดูในเรื่องของแนวทางตรงก่อนปล่อยได้ไกลขึ้นนะครับเราโยกซ้ายโยกขวาปิด ขึ้นตรง ขึ้นตรงขึ้นตรง อันนี้ยกให้ดูทีเดียวพอเดี๋ยวจะตกใจเกิดเราขับไปแล้วข้างหน้าเบรกกระทันหันหรืออะไรไม่รู้หล่นมาความตกใจของคนมีสองอย่างคือมีกระทืบเบรกกับหักหลบส่วนใหญ่หักหลบก่อนจังหวะที่เราหักแบบเมื่อกี้
หักหลบ อืม
เราต้องควบคุมรถได้แล้วรถต้องไม่เสียการทรงตัว
อืม
เมื่อกี้ผมหักแรงนะ
หักแรงอยู่นะ
แรงไม่แรงธรรมดาแรงมากเลยนะ
ใช่แรงเลยครับ
แว่นหลุด
เห็นไหมเราหัวช่วงล่างเดิมๆเนี่ยเขาก็ทำมาคุณภาพในประมาณหนึ่งบางท่านก็บอกว่า happy แล้วดีแล้วก็ใช้งานไปนะครับแต่คุณอาร์มบอกว่ายังไม่ถูกใจ
ยังครับ
ครับอยากปรับ performance เพิ่มขึ้นเราก็มาปรึกษา AC Power แล้วก็จัดให้เป็นเป็นเซตนี้เข้าไป
โอ้โห
อืม
โอ้โห สุดยอด
ทีนี้เราไปดูในทางตรงกันนะครับนี่ร้อยสี่นะ นิ่งนะ
นิ่งเลย
กันโคลงหน้ากันโคลงหลังช่วยทำให้รถทางตรงนิ่งขึ้นทางโค้งเข้าได้คมขึ้นที่สำคัญการถ่ายเทน้ำหนักการจัดสมดุลมันเกิดความสมดุลได้ balance มากขึ้นจากเดิม คอสะพานปล่อยมือ
เออมันไม่ย้วยมันไม่
อากาศเย็นนะครับแต่ข้างหลังหน้าแดงนะครับ
ข้างล่างเป็นไงบ้าง
คุณแม่คุณแม่บ้านหน้าแดงอยู่นะครับคุณแม่
เหงื่อแตก
โค้งขวานะครับ เนี่ยนะเนี่ยนะ
มันเป็นที่
แอร์ไม่เย็นเนาะ
รู้สึกแอร์ร้อนทันทีเลย
เหงื่อแตกเลย
ของเดิม Fortuner ที่คุณนามขับเป็นยังไงบ้าง
มันย้วยเวลาขับมันมันเวียนหัวครับรถไม่ค่อยนิ่งพวงมาลัยมันสั่น
ที่ผมขับให้ดูที่ร้อยสี่สิบเมื่อกี้นี้ผมลองปล่อยพวงมาลัยให้ดูสังเกตเลยเลยว่ารถมันตรงนิ่งเห็นไหมพวงมาลัยนิ่งดิกเลยพวงมาลัยสั่นเกิดจากโช้คเนี่ยน่าจะมีเริ่มเสื่อมสภาพด้วยการถ่วงล้อยังไม่ลงกลุ่มมันเลยทำให้มีอาการเต้นของล้อเพื่อนๆที่ใช้
อ๋อ อืม
Toyota New Fortuner อยู่หรือว่าจะใช้รถรุ่นไหนๆนะครับต้องการปรับปรุงแก้ไขในส่วนของช่วงล่างทาง AC Power เราก็ยินดีให้นะครับ เปลี่ยนเลนมันก็กระชับขึ้นอย่างเงี้ยครับเราโยกซ้ายโยกขวา
พี่ลองระบบเบรกให้หน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมเบรกให้ดูนะครับ อยู่ไหม
ของไม่อยู่เลยแต่คนยัง
อันนี้ในโค้งนะครับไปครับ เอ้ย
โอ้ย
เมื่อกี้ประมาณร้อยสี่สิบนะครับในโค้ง
ไม่ได้มองเลย
ผมเหลือไปดูร้อยสี่สิบเดี๋ยวดูในกล้องอีกที
ร้อยสี่เลยพี่
คลิปนี้ อี พี นี้ผมกับคุณอาร์มไปก่อนนะครับ คลิปหน้า อี พี หน้าเรามาเจออะไรกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ฝากกดกระดิ่งสับตะไคร้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube Channel AC Power Twin Arm Facebook Fanpage กันโคลง AC Power Line Official ครับ at AC Power AC Power Thailand dot com ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หก สี่ ครับ สอบถามปรึกษาช่วงล่างได้เลย ผมกับคุณอาร์มไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ